ดำเนินงาน ท่านเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ออมทรัพย์ และที่สำคัญก็คือตัวแทนของสหกรณ์ออมทรัพย์จากทุกๆท่านเลยนะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะในรอบปีที่ เราจะมีโอกาส มาพบกัน ซึ่งการพบกันเช่นนี้นะครับ ก็คงจะต้องมีไปเรื่อยๆ ทุกๆปี เพราะว่า สหกรณ์ออมทรัพย์เองเนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของตัวแทนทุกๆท่าน อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อตอนเช้านะครับว่า สหกรณ์ของเราเนี่ยมีจะเป็นจุดอ่อนในเรื่องการบริการก็คือเรามีออฟฟิศที่เดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีตัวแทนของเราเนี่ยช่วยทำหน้าที่ แทนพวกเราด้วย ทุกๆท่านนะก็มีงาน ที่เป็นภารกิจของแต่ละท่านเนี่ยอยู่เต็มไม้เต็มมืออยู่แล้ว แต่ว่าก็ยังต้อง สละเวลามาช่วยพวกเรานะเพราะฉะนั้นใน ด้วยความรู้สึกของตัวผมและความรู้สึกของคณะกรรมการทุกๆคนและผมเชื่อว่าก็เป็นความรู้สึกของทีมงานสหกรณ์ออมทรัพย์ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกๆคนจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบร้องเพลงคนไม่สำคัญค่อนข้างมาก แต่ว่าวันนี้สำหรับทุกๆท่านที่เป็นคนสำคัญของเรานั้น ผมก็จะขอไม่ร้องเพลงนี้แต่จะขอร้องเพลงขอบคุณทุกๆท่านนะ แทนนะครับและในโอกาสนี้นะครับ บรรยากาศ ก็ สวยงาม อาหารก็พร้อม เครื่องดื่มก็พร้อมดนตรีก็พร้อมผมขออนุญาตเปิดงานคาวบอยไนท์ของพวกเราชาว สหกรณ์ออมทรัพย์ ทุกๆท่านครับขอบคุณมากครับ คุณแฟนเพลง เพลงนี้แทนแทนคำขอบคุณให้กับทุกท่านนะ นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้ กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ยามนี้ หลั่งไหล
ไม่ได้พี่ไม่ได้ ไม่ได้
ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป คอยอยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์ เทวา สถิตว่าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวาไม่ลืมแฟนเพลง คอยอยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ ผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตว่าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิด ว่า ตราบสิ้นชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง โอเคครับขอขอบคุณผู้แทนทุกๆท่านนะด้วยความจริงใจเลยครับ
ขอบพระคุณท่านเราเสรีค่ะ นี่ขนาดป่วยๆนะยังร้องได้ดีซะขนาดนี้เนาะถ้าแข็งแรงดีคงร้องแบบว่าเราชิดซ้ายเลย อาการแบบเนี้ยถ้าถ้าบ้านเราเราจะบอกว่าหมั่นไส้ว่ะ เออ ขนาดเหมือนร่างกายไม่พร้อม